ครับ เดี๋ยว จะมาเสนอธุรกิจนะครับ เกี่ยวกับ ธุรกิจรูปแบบใหม่นะครับ ธุรกิจเกี่ยวกับ การรับชำระ ทุกอย่างนะครับ ผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ครับผมจะเปิด replay วิดีโอให้ดูกันนะครับ
เชั่นจำกัด เปิดดำเนินกิจการตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ด้วยทุนจดทะเบียน ห้า ล้านบาท และจดทะเบียนบริการกับกรมพัฒนาธุรกิจ เช่นค่าน้ำ เทิร์น จ่ายเก้าเปิดบัญชี สามร้อยห้าสิบ บาท และคุณโดย twenty-four payturn เก็บไว้เป็นค่าใช้จ่าย ดี บี บริการของคนข้างล่าง แปดร้อยสี่สิบ คน แสดงว่าคุณและทุกคนสามารถสร้างรายได้เกือบหลักแสนต่อเดือน ด้วยการลงทุนเพียงครั้งเดียว สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ย้ำอีกครั้ง สามร้อยห้าสิบ บาท ครั้งเดียวเท่านั้น
ครับ อันนี้เป็นบล็อกของผมนะครับ บล็อกผมใช้ว่า leloxa จุด blogspot ดอท คอม นะครับ ครับ ซึ่งผมมีตามลอง search ตามเว็บไซต์ตาม Google ได้เลยครับ ถ้าคิดแบบว่าอยากจะมาร่วมทีมกับเราครับ โอเคนะครับ ผมจะมาเปิดหน้าบัญชีของผมให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้ มีรายได้แล้วเท่าไหร่ หลังจากที่ผมสมัครวันที่ สิบห้า มีนานะครับ หลังจากที่เริ่มทำธุรกิจตั้งแต่ครั้งแรกครับ โอเคครับ อันนี้คือสายงานผมทั้งหมดครับ สามร้อยสี่สิบสอง คน เกิดจากแนะนำเองที่สมัครกับผม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนนะครับ ครับ โอเค แล้วผมจะให้มาดูครับว่าระบบนี้มันเป็นยังไงบ้างครับ มันกดหน้าสายงานนะครับ แผนผังและการจัดเรียงสายงานของบัญชีของผมเลยนะครับ อันนี้คือผู้ที่ กำลัง ผู้ที่สมัครครับ เข้าร่วมสนใจเข้าร่วมทีมกับผมครับ อ่าฮะก็จะมีอยู่สามคนตอนนี้ นอกนั้นก็เปิดบัญชีกันหมดแล้วเหลืออีกสามคนที่ยังไม่ได้เปิดนะครับ ดูตามวันที่ได้เลยครับ ถ้ามีเปิดแล้วจะมีขึ้นเบอร์โทรศัพท์มาให้และอีเมลติดต่ออยู่แล้วนะครับสำหรับผู้ที่ เมื่อเปิดบัญชีเพื่อกดสมัครครับ โอเคครับ ผมจะให้มาดูตรงรายได้นะครับ รายได้จาก จากที่ สมมติว่าถ้าเราแนะนำ แนะนำแนะนำสมาชิกให้เป็นสายงานเรา หรือว่า สมา หรือว่า สมาชิกของเราแนะนำอีกที เราก็จะมีรายได้ครับ ผมจะเปิดให้ดูนะครับ อ่าฮะรายได้เป็นแบบนี้เห็นไหมครับ ผมสมัครตั้งแต่วันที่สิบห้าครับ แต่ผมก็ เริ่มมีรายได้ตรงวันที่สิบเจ็ดครับ อ่า นี่คือครั้งแรกครับ รายได้วันที่สิบเจ็ดผม สิบเจ็ดแล้วสิบแปด สิบเก้าฮะ รวมมาเนี่ยครับ แล้วก็มาอีกทีก็ ตอนนี้ครับ อ่าฮะ ถึงวันที่หนึ่งพฤษภาครับ วันนี้ครับ วันที่หนึ่งพฤษภานะครับ อ่าฮะ ซึ่งผมมีรายได้รวมๆกันแล้วทั้งหมด นี่คือถ้าเป็นรูปกระบาดนี่คือผมยังไม่ถอนเงินออกจากบัญชีเข้าให้มาขึ้นยอดตรงนี้นะครับ อ่าฮะ ผมยังไม่ถอนนะครับ ตอนนี้ก็ สองร้อย พี วี ครับ นี่คือคือสองร้อย พี วี เท่ากับยี่สิบบาทครับ อันนี้เราแนะนำเองเราจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถ้าเราแนะนำเองนะครับ โอเคครับ ผมจะไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ได้ยี่สิบบาทเกิดจากสมาชิกแนะนำเองครับ อ่าฮะ แล้วก็ส่วนหนึ่งร้อยบาทนี่คือสมาชิกที่จ่ายรายเดือนนะครับ มันจะมีขึ้นบอกอย่างละเอียดแน่นอนครับ โอเค ผมจะให้เปิดมาให้ดู ตรง รายได้ที่ผมได้รับแล้วนะครับ ผมมาที่ประวัติทำรายการ ครับ อ่ะฮะถ้าเราเป็นนักผู้แนะนำเองเราจะได้รับค่าคอมเลยนะครับ เกิดจากสมาชิก ใช้บริการของเราเช่นเติมเงินมือถืออย่างเงี้ยครับ จะมีหน้าให้เติมเงินมือถือครับ เติมเงินมือถือเติมเงินเติมเติมแคชเติมแล้วแต่ครับ มันมีให้เยอะครับ อ่าฮะแล้วก็ตรง ชำระสินค้าและบริการแล้วก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟได้เลยครับ จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตค่ารถค่าอะไรเราสามารถชำระได้หมดเลยครับ บัตรเครดิตก็ชำระได้ครับ โดยที่เราไม่ต้องออกไปไหน ชำระผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลยครับ โอเค ผมมาเปิดหน้ารายได้ผมเลยนะ อ่าฮะนี่ครับหน้ารายได้ของผม สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาท ใช้เวลาตอนนี้ที่ตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำตั้งแต่หนึ่ง สิบห้าตั้งแต่สิบห้ามีนาคม หลังจากที่สมัครครั้งแรกลงทุนสามร้อยห้าสิบบาท แล้วก็จ่ายรายเดือนหนึ่งร้อยบาท เพื่อรักษายอด ไอ ดี ก็ตอนนี้มีเงินอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท ใช้เวลา สี่สิบห้า วันครับ หลังจากที่สมัครแล้ววันนี้ก็คือวันนี้วันที่หนึ่ง พฤษภาคมอ่ะฮะสี่สิบห้า วัน ครับ ถ้าสนใจก็ร่วมเข้าร่วมธุรกิจได้เดี๋ยวผมเอาลิงก์ไว้ตรงข้างล่างของวิดีโอครับ โอเคนะครับ ผมขอโชว์หลักฐานเอ้ยผมจะโชว์หลักฐานว่าผมโอนเงินธนาคารอีกที อ่าฮะนี่ประวัติหน้าของที่ผมโอนเงินเข้าธนาคาร อ่าฮะผมจะใส่วันที่สิบห้าเพราะผมสมัครวันที่สิบห้าครับ สิบห้ามีนา เลือกสองห้าห้าสี่ ถึงวันนี้วันที่หนึ่ง เดือนพฤษภาคม สองห้าห้าสี่ อ่าฮะผมแสดงรายการ อ่าฮะนี่คือเงินที่ผมโอนเข้าธนาคารทั้งหมดครับ เห็นไหมครับหนึ่งพัน วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งพฤษภาอันนี้คือล่าสุดนะครับที่ผมโอนเข้า นี่กำลังรออนุมัติก็คือยังไม่เข้าธนาคารจะใช้เวลาสองวันครับที่เข้าธนาคารถ้าอนุมัติแล้วก็เงินเข้าธนาคารเลยครับ ครับนี่ครับที่ถอนไปทั้งสิ้น สองหมื่นสองหมื่นเก้าครับ แต่ที่เหลือไม่ถอนนี่เกิดจากผมเอาไปใช้ชำระค่าใช้จ่ายต่างๆครับโดยไม่ต้องออกไปไหนครับ ที่เห็นเลขติดลบนี่คือมันลบออกจากบัญชีตรงนี้นะครับ นะฮะ ซึ่งตอนนี้ที่เห็นถอนนี่คือก็คือคือเกือบสามหมื่นผมก็คงใช้จ่ายผ่านอะไรจ่ายพวกชำระตรงเนี้ย ก็คือประมาณหมื่นกว่าบาทนะฮะ โอเคนะครับถ้าสนใจก็เข้าร่วมได้เลยครับผม โอเคครับ